โอเคครับผมก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่หน้าเกม HOTPOT นะครับหม้อไฟร้อนนะ ก็ยังอยู่ที่สยามแปดห้าเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เวลาที่ผมเล่นก็เป็นเวลาหกโมงครึ่งนะครับ เข้ามาปั่นในช่วงเย็นนะฮะ มา เอาเข้ามาที่ สามพัน นะ ขอเริ่ม bet ห้าสิบไปก่อนแล้วกันนะครับ วันนี้ผมจะลองเล่นแบบ เล่นไล่ bet เป็น step ดูนะครับ หา bet เทพนะฮะ มาดูว่าวันนี้จะเจอ bet เทพเท่าไหร่นะ สำหรับเกมนี้ก็แจ็คพอตจะมีสามระดับนะครับ ไอที่ขึ้นเป็นตัวพลิกข้างบนก็จะเป็นสัญลักษณ์นะครับ จะมีคูณเก้า คูณเก้าก็จะเป็นแจ็คพอตใหญ่สุดนะครับ รองลงมาก็คูณหก แล้วก็คูณสี่นะครับ แต่ผมเคยได้คูณเก้าอยู่นะ <laughs> นานแล้วนะ แต่ว่าวันนี้ก็อยากรู้เหมือนกันแล้วว่าจะมีดวงหรือเปล่านะครับ มาเดี๋ยวผมเปลี่ยน bet แล้วกันนะฮะ เอาเป็น bet หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วกัน น่าจะไม่เยอะไปนะครับ อ่า เรียบร้อย โอ้โห ได้มาที่ เก้าพันแปดร้อย นะครับ คลิกครั้งเดียวเปลี่ยน bet เข้าเฉยเลยนะครับ ถ้าไม่เปลี่ยน bet ก็ไม่รู้ว่าจะเข้าให้หรือเปล่านะ ตอนนี้ทุนผมขึ้นมาที่ หมื่นสองพัน นะฮะ ท่านผู้ชม มาได้ครึ่งทางแล้วนะ มา เอาเป็น bet สองร้อยสี่สิบแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมว่าจะขอลองกด auto สักสิบรอบนะ มาดูว่าจะเข้าไลน์ดีเหมือนกดเองหรือเปล่านะครับ เกมนี้ก็ไม่มีซื้อฟีเจอร์นะครับ ปั่นเอาเองทั้งนั้นนะครับ โอ้โห auto เกลือให้ผมเลยนะครับ มา เดี๋ยวผมว่าปั่นเอาเองดีกว่านะครับ อ่า ดอกนี้ได้อยู่ครับผม สามร้อยแปดสิบสี่ นะ ดันไปกันต่อเลยนะฮะ โอ้โห ตอนนี้ทุนผมเหลือที่ ห้าพัน นะฮะ ท่านผู้ชมลงไวเหมือนกันนะ เจอแจ็คพอตรอบเดียวนี่ อื้อหือ ดูดไปเป็นครึ่งนะครับ หรือว่าเกมมันจะบั๊กหรือเปล่านะ มา เดี๋ยวผมจะขอเล่นต่ออีกสักนิดแล้วกันนะครับ แต่ว่าจะซอฟทุนไว้ที่ สี่พัน นะ ถ้าไม่เข้าไลน์ให้ก็ผมว่าจะพอเลยแล้วกันนะ เฮ้ยเฮ้ยบึ้มเขาให้ <laughs> เรียบร้อย จัดไปครับผม โอ้โห ไหลไป โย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  อ่า เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย หมื่นเก้า เรียบร้อย แจ็คพอตใหญ่นะฮะ ท่านผู้ชม พริกแปดเมตร โอ้โห หวานเจี๊ยบเลยนะฮะ รอบนี้นะ เบ็ดสองร้อยสี่สิบนะครับ โอ้โห กว่าจะมานะ เอาซะผมหัวร้อนไปเลยนะครับ โอเค ผมได้แล้วผมพอเลยนะ ตอนนี้ทุนขึ้นมา สองหมื่นสี่พัน นะครับ โอเค ก็ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้จันด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ